สวัสดีครับ พบกับรายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกม Metal Gear Solid ภาคที่ 5 นะครับ แล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาครับ เราจะลุย mission ต่อไป นะฮะ
Please select a mission.
ตอนนี้ mission ลำดับที่ 20 ใช่ปะ20 ครับ น่าจะผ่านครึ่งเนื้อเรื่องได้แล้วนะ โอเค เฮ้ย mission นี้สู้กับเจ้า Man of Fire ละ โอเค ก็
Mission accepted.
จุดเกิดจุดเดียวครับ อาวุธใช้เซตนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปแล้วค่อยเปลี่ยน หรือเปล่า ดีปะ เฮ้ย ผมว่าผมไม่ใช่ อันนี้ใช้เป็นปืนนี้ไปเลย แกนเน็ต มันต้องใช้ปืนอะไรสู้วะ ผมก็จำไม่ได้ละ ปืนระเบิดนะปืนระเบิดก่อนก็แล้วกัน เพราะรู้สึกว่ามันจะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เอาไปใช้ก่อนนะจำไม่ได้ แล้วก็ อ่ะเท่านี้ก่อน ยังจำอะไรไม่ได้ครับ
Deploying.
โอเคฉากนี้อาจจะยากเล็กน้อยนะ ใครที่เล่นครั้งแรกก็อาจจะเหงื่อตกนิดนึง หัวร้อนได้
今回のターゲットはシャバニ。鉱山で働かされていた子供たちのリーダーだった少年だ。彼は子供たちと引き離され、軍馬工業団地へと連れ去られた。
อ๋อ เหมือนให้มาช่วยเด็กด้วยครับ
現地の人間がンゾヤ・バディアブルと呼ぶ地域だ。ボス、シャバニを探し出し回収してくれ。ターゲットの位置は端末で確認できる。
โอเค ให้มาช่วยเด็กน้อยคนหนึ่งครับ ภารกิจคือตรงนี้เลยนะฮะ
Marker placed.
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องขับผ่านทางผ่านอะไรพวกนี้เป็นหุบเขาเหว ก็ค่อยๆไป โอ้โหกดผิด โอเคลุยเลย ระหว่างทางน่าจะขับผ่านพวกค่ายทหารอยู่นะ ก็ระวังกันแล้วกัน อ้อมซ้ายผ่านค่ายทหารนี่ว่า ต้องไปทางขวาครับ ขวาก็ค่ายทหารอีกเวน อ่ะไงก็ต้องผ่านครับ ไปซ้ายเลยก็แล้วกัน ทางนี้ไปได้ปะ ถ้าทางนี้ไป ก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องไปเจอค่ายทหาร โอเคครับเลี่ยงไม่ได้ น่าจะมีเคมออยู่นะแถวๆนี้ระวังนะ โอเคค่อยๆเลาะไปครับ มองหาเคมอด้วย โอเค รอละรอละ โอเครอละ แล้วก็ทางที่เปล่าเนี่ย นั่นไงโอเคมาถูกทางครับ เราลงเลย
こんなところにも監視所とは随分と厳重だな。よほど人を近づけたくないらしい。
โอเคมีอยู่แค่2ตัวครับตรงนี้ถ้าจำไม่ผิด โอเค เพื่อนมึงน็อกไปแล้ว โอเค เตะสักหนึ่งทีคุยกันหน่อย
The map has been updated.
โอเคมีไปแล้ว ไม่เก็บของแล้วครับไปเลย
了解、回収する。
โอเคไปฮะ
霧か。この先の谷はほぼ一年中霧に覆われているらしい。
อ๋อเดี๋ยวข้างใน
目的地は
มีอยู่
さらにその奥だ。
มีพวกทหารอยู่
橋が壊れている。
สะพานขาดครับ
谷を下っていくしかなさそうだ。
จำไม่ได้ว่าปีนได้หรือเปล่า
Extraction arrived at Mother Base.
ไม่น่าปีนได้ นี่ตรงนี้มีเวรยามอยู่ ปีนไม่ได้นะ ตรงนี้เอากรงมาจับ ไอ้จับสัตว์ได้นะ
ボス、目的地はそっちじゃない。引き返してくれ。
<laughs> มันบอกให้กลับมาฮะมัน เป้าหมายเราไม่ใช่ทางนั้น ไหนผมขอลองปีนก่อนไปได้ปะจำไม่ได้เฮ้ยได้เหรอเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย โอเค ไปละ แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้ามีถ้ำโอเค โอเค
Enemy presence detected.
มีด็อกสแกนแล้ว
The map has been updated.
ขึ้นเขาอีกได้ไหม ไม่น่าได้ละ ไม่ได้ละไม่ได้ละ sniper
Enemy presence detected. The map has been updated.
Enemy
เอ้ยกดผิดครับ
presence detected. The map has been updated.
โอเค เราต้อง มันต้องมาทางนี้ มันจะเป็นโรงงานร้าง ตรงนี้มีไดมอนด์อีกชิ้นหนึ่งข้างล่างแสดงว่าเราต้องลงละ ตรงนี้มันไปไม่ได้ ต้องลงละถ้างั้นก็คือไม่ต้องขึ้นสะพานครับ <laughs> ขึ้นมาแล้ว โอ้ยจก โอเค ปืนพก
Analysis complete.
โอเค รีบไป
Analysis complete. Analysis complete.
ระหว่างรอมันหลับ โอเค ข้างบนอีก3ตัว
回収する。了解だ。
อันนี้ช็อตเลย
了解。回収する。
โอเค ทีเดียวครับ
Analysis complete.
S เอากลับบ้าน
目的地の方角には崖。道なりに進むしかないな。
โอเค เป้าหมายเราอยู่นี่
回収する。了解だ。トンネル内の風化が進んでいる。いつ崩れても不思議じゃない。気をつけろ。目的地に着いたな。
You have arrived at destination.
ター ゲットを探してくれ。
โอเค
無事だといいが。
ให้มาหาเป้าหมายละ ตรงนี้C4 กับ Claymore ก็น่าเอามาใช้ได้นะ ฉากเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอาวุธ Supply Drop Weapon เอา Rocket หรือเปล่า อันนี้ผมจำไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวต้องนั่นก่อน มันมีวิธีสู้อยู่ ซึ่งบอกตรงๆครับจำอะไรไม่ได้
Please select a drop point. Supplies requested.
โอเค
Supply drop complete.
รอเก็บของก่อน มาแล้วมาแล้ว ไหนวะ นี่ครับ โอ้ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย โอเคใช้ rocket สู้ฮะ ประตูทางเข้ารู้สึกจะอยู่ด้านหลัง หลังไหนวะเนี่ยหลังนี้ปะไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ หรือว่านี้ ไม่ใช่ ข้างหน้า โอเคข้างหน้าครับ โอ้เข้ามาแล้วขนลุกเลยฉากเนี้ย นะจับหนู ที่นี่มีหนูเยอะครับ <laughs> เนี่ยโรงงานนรก นี่นะก็คือเด็กๆโดนจับมาทดลองนะฮะ โอเค ผมขอข้ามเลยก็แล้วกัน
Arrived at Mother Base.
ボス、シャバには。
โอเคเนี่ยมีแต่ศพทั้งนั้นเลย เนี่ยเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้ โอเค เป้าหมายเราฮะ ก็อาการล่อแร่ล่อแร่แล้วนะฮะ ผอมเห็นกระดูก โอเคขอข้ามเลยนะ กลัวเดี๋ยวติดฉากลิขสิทธิ์ด้วยนะฮะ <laughs> เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว โอเควิ่งครับ
なんだそいつは。
มันคือตัวอะไร
逃げろ、奴だ。
มันบอกให้หนีครับตอนนี้
そいつに捕まったら終わりだ。脱出しろ。
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ボス、避けろ。
โอเคมันระเบิดมันใช้มี
奴に見つかった。来るぞ。
มันมาแล้วมันเห็นเราแล้ว ใครที่เคยเล่นมาเมทัลเกียร์ภาค3อยู่น่าจะรู้จักตัวนี้ดีเฮ้ยอย่าเพิ่งโม้ อย่าเพิ่งผมจำไม่ได้ว่าสู้ยังไง เอาไงดีวะเนี่ย rocket ยิงมันเลยปะ มันต้องใช้น้ำอ่ะต้องใช้น้ำล่อให้มันมาแถวแทงน้ำ มา ล่อให้มาแถวแทงน้ำครับ มาดิ มาดิ แม่งยังละซุปเปอร์ไซย่าเฮ้ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
こちら P コード、まもなくランディングゾーンに到着する。
เฮ้ยกูยังไม่ได้เรียกคอเลยเดี๋ยวคอระเบิด อยู่ไหนละ
こちら P コード、ランディングゾーンに到着。
โอเค ต้องใช้น้ำ
強い爆風は効いたな。
เฮ้ยแล้วก็ยิงนี่ยิงนี่
だが一時しのぎか。どうする。
โอเค
そいつ、銃弾が当たらない。
ใครที่เล่นเมทัลเกียร์มารู้จักไอเด็กนี่อยู่ไหนละ ต้องมีปืนกลน่ะ ขโมยศพขโมยศพได้ด้วย
おい、
ได้ปะ
そいつを回収するつもりか。
เอาเฮ้ยได้เหรอ
いいじゃないか。そいつの正体には興味がある。
Extraction failed.
回収を頼む、ボス。
อ๋อ แต่ว่าเมื่อกี้มันเฟลฮะ
釣り糸を切られたか。
โอเคผ่านเฉยเลยอะ
いや、これでよかったんだ。
ก็คือมันมีวิธีสู้ก็คือแบบว่าต้องค่อยๆยิงไปเนี่ยใช้แทงน้ำมันจะมีแทงน้ำหลายจุดนะฮะ แล้วก็ถังระเบิดเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็แทงน้ำอีกจุดหนึ่งแล้วก็ใช้ฮอ เนี่ยฮะ support มันจะมี water เนี่ยฮะก็คือปล่อยน้ำลงมานะครับ โอเค ผมจำไม่ได้ว่าผมเคย ดึงอันนี้มันใช้รูหนอนด้วยแหละผมก็เลยว่ามันได้เนอะขโมยศพไปเลย โอเคครับถือว่าผ่านแบบง่ายๆฮะไม่เสียเลือดเสียเนื้อกันนะ โอเคเรียกฮอมา อ๋อฮอกำลังมาพอดีครับ เพราะฮอมันจะระเบิดด้วยถ้าเรายังเคลียร์บอสไม่เสร็จ มายังฮอ ออกมาแล้วเหรอ เฮ้ยยังไม่มานี่ เราต้องเปลี่ยนจุดโอเค เปลี่ยนจุดให้มันมานี้
Please select a landing zone.
เฮ้ย ไม่มาอ้าวอย่าบอกว่าบั๊กนะ ดีด็อกมึงโง่อีกแล้ว <laughs> วิ่งไปหากองไฟ เพราะตอนแรกอะมันให้เราหนีครับให้เราหนีมาที่นี่แล้ว อุโมงค์มันจะระเบิด อ๋อแสดงว่าอุโมงค์ไม่ระเบิดฮะเราก็ออกไปได้ อ๋อ
Selected
よし、ホットゾーン離脱だ。敵の追撃なし。ミッションクリア。
โอเค ผ่านละ <laughs> ปกติอุโมงค์มันจะระเบิดด้วยโอเค รอบนี้ผ่านแบบงงๆฮะ
Extraction arrived at Mother Base.
おお、ミッション完了だ。
<laughs> ได้ A ครับ
見事だった。
โอเค อันนี้น่าจะใช้เวลาเยอะด้วยแหละมั้งก็เลยได้ A นะโอเคครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับ